พ่อ เว้าอันตอนอันนี้พ่อจีบอีแม่ให้อ้อฟังแหน่นะ อีพ่อจีบอีแม่จั่งใด
จักสิว่าจั่งใดแหล้ว
สมัยนั้นเนาะ สมัยไต้กระบอง ไต้ไอ้นั่น ไต้ไอ้ตะเกียง พ่อตัวเอาไปเนี่ย พับใบเป้าหลายๆ ใส่กกกางเกงตรง ให้มันตึง มันคือให้จั่งคือมีเงินหลาย
เอ้ย ก็เฮ็ด ตัดกระดาษเอาไว้ เอาเงินฮองเนี่ย
เออ
เอาเงินฮองทั้งเทิงกับฮองทั้งลุ่ม
แล้วก็เอาใบเป้า
ฮองแล้วก็เอาใบเป้าเออ
พับใบเป้า
เอาใบเป้าฮองไปทางใต้
ใบเป้า
หม้องกลางๆ น่ะ จกออกมา เขาว่าเงินหลายๆ เนี่ย ผู้สาว
จั่งสิมัก
เขาจั่งมัก คันบ่ซั่นเขาบ่มักแหล้ว มันบ่มีเงินเนาะ
พอนั้นอีแม่ก็ได้ตกหลุมเลยบ่ นึกว่าอีพ่อเงินหลายบ่
เออ ว่าเงินหลายเนี่ย ว้าย ธรรมดามันนะ บ่ซั่นเขาก็บ่มักดอกเว้ย ก็ต้องเฮ็ดให้มักตัวผู้สาว เห็นเงิน เห็นทั้งเทิงที่นับได้จักใบหนึ่งสองใบ แล้วก็ซุมนั้นมันจะใบเป้านะ พื้นมัน